สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่วิสาหกิจชุมชนสินแพทอง ตำบลลำสินธุ์ อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุง ที่นี่มีการนำเทคโนโลยีที่เหมาะสมมาใช้ในการเพิ่มศักยภาพในการผลิตผลิตภัณฑ์ของชุมชนครับ เราได้นำเทคโนโลยีตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ร่วมกับชีวมวลมาใช้ดัดแปลงในการผลิตผักเหลียงของชุมชนนะครับ โดยเทคโนโลยีตัวนี้นะครับ มีโครงสร้างหลักอยู่สองส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนที่หนึ่งก็คือส่วนของโครงตู้นะครับ ซึ่งทำมาจากเหล็กกล่องขนาดหนึ่งคูณหนึ่งนิ้วนะครับ ซึ่งเราออกแบบให้สามารถที่จะถอดประกอบเคลื่อนย้ายได้นะครับ ด้านล่างมีฐานนะครับที่ติดตั้งล้อเลื่อนเพื่อให้สะดวกต่อการเคลื่อนย้าย ส่วนที่สองก็คือส่วนของห้องอบนะครับ ห้องอบเนี่ยนะครับ เราจะมีการใช้แผ่นโพลีคาร์บอเนตชนิดใสนะครับ เพื่อเป็นตัวรับแสงแดดนะครับ ภายในห้องอบนะครับ จะติดตั้งแผงตากเอาไว้ ซึ่งจะมีขนาดประมาณ หนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งเมตรสี่สิบนะครับ ซึ่งมีอยู่สองแผงด้วยกันนะครับ แล้วก็ ตู้อบนี้นะครับจะมีการติดตั้งพัดลมนะครับ เอาไว้ด้านหน้าและก็ด้านหลังตู้นะครับจำนวนสองตัวนะครับ เพื่อใช้ในการดูดความชื้นในห้องอบนะครับ เพื่อทำให้ตัว วัตถุดิบเนี่ยสามารถที่จะแห้งได้ ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ในช่วงที่ไม่มีแดดนะครับ เรามีการเสริมโดยการใช้ฮีเตอร์นะครับ เพื่อใช้ในการเพิ่มความร้อนในตู้นะครับ ก็ทำให้ผลิตภัณฑ์ที่เราทำการอบเนี่ยสามารถที่จะเกิดการแห้งได้นะครับ ทั้งๆที่ไม่มีแดดนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตการใช้งาน ในการใช้งานตู้อบตัวนี้นะครับ การใช้งานตู้อบนะครับ เริ่มจากการเปิดตู้นะครับ ซึ่งอยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็นำวัตถุดิบนะครับ เข้าไป วางไว้ในแผงตากนะครับ แผงตากนี้เราจะใช้ เป็นสแตนเลสนะครับ เพื่อให้สามารถที่จะรองรับวัตถุดิบที่นำไปผลิตเป็นอาหารได้นะครับ ทำให้เกิดความปลอดภัยต่อผู้บริโภคนะครับ ซึ่งในห้องอบนี้จะมีแผงตากอยู่สอง สองแผงด้วยกันนะครับ ถ้าเรามีวัตถุดิบมากเราก็ ใส่เข้าไปให้เต็มที่นะครับ หลังจากที่เรา วางไปแล้วก็เกลี่ยวัตถุดิบนะครับ ให้ กระจายทั่วแผงนะครับ เพื่อทำให้วัตถุดิบเนี่ยสามารถที่จะรับความร้อนได้อย่างเต็มที่และสม่ำเสมอนะครับ เมื่อวางเรียบร้อยแล้วครับ เราก็แค่เอาแผงตากนี้เก็บไว้ที่เดิมนะครับ แล้วก็ ปิด นะครับประตูนะครับ หลังจากนั้นเราจะไปเปิด พัดลมนะครับ เพื่อดูดความชื้นออกจากห้องอบครับ ด้านข้างนี้นะครับ จะมีแบตเตอรี่นะครับซึ่งจะทำหน้าที่ สร้างพลังงานไฟฟ้านะครับโดยการเปลี่ยนพลังงานแสงให้เป็นไฟฟ้านะครับจะเก็บในตู้นี้นะครับ ข้างในนี้นะครับจะมี สวิตช์นะครับที่ติดตั้งเพื่อที่จะต่อกับพัดลมนะครับเพื่อทำให้พัดลมสามารถที่จะทำงานได้นะครับวิธีการใช้งานเราก็เสียบนะครับปลั๊กเข้าไปนะครับซึ่งจะมีอยู่สองตัวด้วยกันนะครับ นะครับเสียบเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เปิดสวิตช์ ออนตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่ก็จะสามารถที่จะ จ่ายไฟไปยังพัดลมนะครับที่อยู่ด้านหน้าตู้ได้นะครับ เราจะเห็นว่านะครับเมื่อเราเปิด แบตเตอรี่แล้วนะครับพัดลมดูดความชื้นก็จะทำงานนะครับมันก็จะทำงานไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งผลิตภัณฑ์ของเราแห้งได้ตามที่เราต้องการครับหลังจากนั้นเราค่อยเอาวัตถุดิบนี้ไป ผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนต่อไปนะครับซึ่งก็จะทำให้ชุมชนเนี่ยสามารถที่จะผลิตสินค้าได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ได้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะครับก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าจากวัตถุดิบในชุมชนได้มากขึ้นครับ ในขณะเดียวกันครับตอนที่ไม่มีแดดนะครับเราก็สามารถที่จะ ใช้ฮีตเตอร์ที่อยู่ในตู้นี้นะครับเพื่อเพิ่มความร้อนให้กับระบบได้นะครับ โดยฮีตเตอร์นะครับจะติดตั้งอยู่ด้านในตัวตู้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งการทำงานของมันครับ นะครับซึ่งการทำงานของมันนะครับเราก็ จะทำงานโดยการที่เราจะ ด้านข้างตรงนี้ครับ จะมี ชุดควบคุมความความร้อนนะครับนะครับก็คือเป็นชุดควบคุมการทำงานของฮีตเตอร์นะครับวิธีการก็คือเราจะเสียบปลั๊กนะครับที่ติดตั้งมากับตู้อบนะครับนี่ตรงนี้จะเป็นปลั๊กนะครับ แล้วก็เสียบนะครับ กับ สายไฟนะครับหลังจากนั้นเราก็ มาต่อ กับไฟ ไฟในบ้าน นะครับ แต่ก่อนก่อนที่เราจะเปิดไฟเข้าไปนั้นนะครับเราจะเสียบปลั๊กตัวนี้เข้ากับตัวตั้งเวลานะครับการตั้งเวลานี้ทำให้เราสามารถควบคุมเวลาการทำงานของ อ่าตัว ฮีตเตอร์ได้นะครับว่าไม่เกินกี่ชั่วโมงนะครับถ้าเราตั้งไว้ห้าชั่วโมงมันก็จะทำงานอยู่ แค่นี้ครับ เราเปิดสวิตช์ไฟนะครับแล้วก็ ตั้งเครื่องตั้งเวลานะครับโดยการหมุนนะครับ ปุ่มปรับเวลานี้ครับ ให้ เริ่มต้นที่ เลขหนึ่งครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูการทำงานของตู้กันนะครับ เราเห็นว่าตอนนี้นะครับมีเสียงของฮีตเตอร์ทำงานอยู่นะครับ อุณหภูมิของตู้อบตอนนี้กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ตอนนี้ ห้าสิบสองจุดสอง แล้วครับ มันจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จนที่อุณหภูมิที่เราตั้งเอาไว้ประมาณ ห้าสิบห้า องศานะครับ พอครบ ห้าสิบห้า องศา อุณห ตัวฮีตเตอร์ก็จะหยุดการทำงานครับ ครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้ฮีตเตอร์หยุดการทำงานแล้วครับ ก็เป็นอุณหภูมิที่เราตั้งไว้ ก็จะทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยแห้งสม่ำเสมอนะครับ ครับ เทคโนโลยีตัวนี้นะครับ เป็นเทคโนโลยีที่สามารถที่จะดูแลได้ง่ายครับ การดูแลรักษานะครับก็คืออ่า เวลาเราใช้งานเป็นนานๆอาจจะมีคราบของฝุ่นนะครับ หรือตะไคร่นะครับ มาเกาะอยู่ในตัวบนผิวของหลังคาตู้นะครับ เราก็สามารถที่จะบำรุงรักษาโดยการขัดล้างทำความสะอาดนะครับ ก็จะทำให้ วัตถุดิบด้านในเนี่ยได้รับแสงแดดได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ด้านในเราก็สามารถที่จะถอด เอาส่วนประกอบต่างๆออกมาแล้วก็ทำการกวาดทำความสะอาดนะครับ ก็ทำให้ข้างในเนี่ยมีความสะอาดมากขึ้นนะครับ ใช้ได้นานขึ้นนะครับ แบตเตอรี่นะครับ เมื่อใช้งานไป ช่วงระยะเวลาหนึ่งอาจจะเสื่อมสภาพไปนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาแบตเตอรี่ก้อนใหม่เข้ามาเปลี่ยนนะครับ ก็จะทำให้การจ่ายระบบการจ่ายไฟฟ้าเนี่ย ไปยังพัดลมเนี่ยครับ ก็จะสามารถที่จะ ทำงานได้ เหมือนเดิมนะครับ นี่คือเทคโนโลยีที่เรานำมาใช้ในการประยุกต์ใช้ในการผลิตผลิตภัณฑ์ผักเหลียงของชุมชนลำสินตำบล ตำบลลำสินอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุงครับ